วันนี้รู้สึกว่าทั้งวัน <coughs> ญาติโยมมีโอกาสมาเยี่ยมวัด แต่ละคนพูดก็น่าคิดน่าฟัง ทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งสบายทั้งเครียด มีทุกอย่าง นั่นก็เลย <coughs> ได้ปรารภในหลายๆเรื่อง บางคนก็ร้องไห้ <coughs> ว่าชีวิตมันลำบาก ในหลายๆด้าน <coughs> ฟังดูแล้วมันก็น่าฟัง สมเด็จพ่อตรัสไว้ ใครก็ตามมาสู่โลกมนุษย์ ถ้าขาดธรรม จะเป็นอย่างที่ปรารภให้ฟังนี้ทุกรายทั่วโลก จะเป็นผู้ใดใครก็ตามแม้พระเจ้าประสงค์ของเรา แม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยม <coughs> ก็ไม่ต่างอะไรกันเท่าใดนัก เพราะอะไร เพราะว่าโลกมนุษย์ <coughs> มันมีของมันอยู่อย่างนี้ เป็นของมันอยู่อย่างนี้ ผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม ต้องเป็นไปตามกฎของโลก แม้จะเป็นพระราชา พระราชินีพระเจ้าจักรพรรดิราช <coughs> จะเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจอะไรต่างๆก็ตาม มากน้อยหรืออย่างไรก็ตาม เป็นต้น ก็ต้องเป็นไปตามกฎของโลกทั้งนั้นเลย <coughs> ถ้าหากว่าเราคิดให้มันซึ้งๆ ถ้าผู้ใดใครก็ตามรู้ว่าโลกมนุษย์มันเป็นอย่างนี้ ก็คงจะไม่มีใครมาหรอก พวกเราก็ไม่มาหลวงตาก็ไม่มา เพราะมันเป็นทุกข์เหลือเกิน ลำบากเหลือเกิน คือมานี่ไม่มีสิทธิ์อะไรเหมือนกับทาส ลักษณะนั้นเลย ลักษณะของความเป็นทาสดูดิไม่มีอิสระอะไรเลย โลกมนุษย์มันเป็นอย่างไร สมเด็จพ่อตรัสเอาไว้มันมีกฎอยู่ กฎของโลกก็คือ <coughs> พระไตรลักษณ์นั่นเอง นี่พระไตรลักษณ์อันนี้คือกฎของโลก ไม่มีสิ่งใดแน่นอนสักอย่างเพียงเท่านี้มันก็ไม่น่ามาแล้ว อย่างยกตัวอย่างเช่นอัตภาพร่างกายของเราท่านทั้งหลายตลอดชาวโลก เกิดมาแล้วต้องเป็นอย่างนี้ ไม่แน่นอน ร่างกายไม่แน่นอน ถ้าเรานึกถึงบุรพาจารย์ ที่เคยผ่านมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้ ทุกรูปก็เป็นไปตามกฎของโลก คือไม่แน่นอน ในร่างกายไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงอยู่จนกว่าวาระสุดท้าย ของชีวิตคือ มรณภาพหรือตาย และนอกจากนั้น ใครจะพยายาม ประคบประหงมประคับประคอง ให้อัตภาพร่างกายนี้มั่นคง เจริญรุ่งเรือง แข็งแรง แม้ผู้ใดใครก็ตาม จะพยายาม กินอาหารที่ดีๆที่เลิศที่ประเสริฐ อยู่ในสถานที่อากาศ อันสบาย เป็นต้น พยายามมางั้นเถอะ แต่ว่าเราจะคิดดูนี่คนเราทั้งโลกนี่พยายามจริงๆ ดูอาหารเนี่ย ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตามก็พยายามทานอาหารฉันอาหารกินอาหาร วันละครั้งสองครั้งสามครั้ง อันนี้เพื่อพยุง ร่างกาย และนอกจากนั้น <coughs> อื่นๆยังมีอีกมากมายที่เราจะหามา ฉันหามากิน ชาวโลกก็เหมือนกัน ดูไปดูที่ตลาดทั้งนั้นเลย มีแต่อาหารแล้วก็ในร้านค้า ทั้งน้ำปลาทั้งซอสทั้งอะไรต่างๆมาม่าเรื่องต่างๆขนมนมเนย ทุกคนเสียสละเงินทองเพื่อ ได้อาหารเอามาพยุงชีวิต ไม่อยากให้มัน เสื่อม น่าคิดไหม ผู้มีเงินมากก็ยิ่งกินของดีๆ พยายาม นี่พยายาม กินอาหารให้ถูกเวลา บางท่านบางคนก็ตรงตรงจริงๆ สมมติว่าพระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระบางรูปก็3 โมงเช้า อันนี้ฉัน ทุกวัน ตลอดไป เป็นต้น ทั้งของอะไรต่อมีอะไร เอามาพยุงร่างกาย เพื่อให้มันมั่นคง อยู่ได้นาน <coughs> แต่ว่าไม่มีสิ่งใดจะทนทานกฎของโลกได้ ต้องเสื่อมและสิ้นไป และกฎของโลกอีกข้อสุดท้าย อันนี้ยิ่ง ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่ง พยุงได้เลย ขอร้องก็ไม่ได้ บังคับก็ไม่ได้ จะทำอย่างไรก็ไม่ได้ มันเป็นอย่างไร กฎของโลกข้อนี้ก็คืออนัตตา ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่ง ในโลกมนุษย์เราทั้งหมด ชาติใดภาษาใดยากจนหรือมั่งมีเป็นมหาเศรษฐี ก็ตามเป็นต้น ทุกคนไม่มีสิทธิ์ในอัตภาพร่างกายนี้เลยแม้แต่นิด น่าคิดไหม สมเด็จพ่อแสดงไว้ ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่ง มีอำนาจสั่งการให้อัตภาพร่างกายนี้ เป็นไปตามความปรารถนา มิได้มีเลย สมเด็จพ่อก็เคยตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัตภาพร่างกายของตถาคตก็เหมือนกันกับของพวกเธอ เพราะอัตภาพร่างกายนี้มันเป็นของโลก